จากสถานการณ์บ้านเมืองที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าความวุ่นวายความสับสน ที่เกิดขึ้นในสังคม ในชุมชนนั้น จะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปัญหาที่จะตามมานั้นมากมายนัก การก่ออาชญากรรมลักวิ่งชิงปล้น ความเอารัดเอาเปรียบทางสังคม เกิดขึ้นเป็นเงาตามตัว สภาพการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและสังคมของบ้านเมือง ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา เป็นไปอย่างรวดเร็ว สภาพการดำเนินชีวิตของประชาชน ต้องดิ้นรนพัฒนาให้ทันกับสภาวะทางเศรษฐกิจ หลายๆคนต้องออกไปประกอบอาชีพนอกบ้าน จำเป็นต้องละทิ้งบ้านเรือนที่อยู่อาศัย เพื่อไปประกอบอาชีพ เท่ากับเป็นการเปิดโอกาสให้กับมิจฉาชีพ เข้าโจรกรรมทรัพย์สินได้โดยง่าย ปราศจากการป้องกันและแจ้งเหตุกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เลย จึงทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน แม้ว่าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ระดมกำลัง เพื่อดูแลป้องกันแล้วแต่ก็ได้ผลเพียงระดับหนึ่งเท่านั้น ดังนั้น จึงจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากประชาชนเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือ การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในการป้องกันชุมชน ให้ปลอดภัยจากอาชญากรรมและยาเสพติด จากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่าไม่มีหน่วยงานหนึ่งหน่วยงานใดหรือองค์กรใดๆก็ตาม ที่สามารถที่จะปฏิบัติการเพื่อให้งานนั้นๆ ให้บรรลุเป้าหมายได้โดยง่าย โดยปราศจากการร่วมมือร่วมใจจากพี่น้องประชาชนหรือทุกองค์กร ช่วยกันสอดส่องดูแล อย่างน้อยผลที่จะตามมาจากการที่ร่วมมือร่วมใจกันนั้น จะส่งผลให้ชุมชนของเรา เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง ปราศจากสิ่งเลวร้ายต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับบุตรหลานของเรา ดังนั้นกองบัญชาการตำรวจนครบาล โดยพลตำรวจตรีวิมลเปาอิน รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล มอบหมายให้สถานีตำรวจนครบาลจักรวรรดิ ร่วมกับชุมชนภิรมย์ โดยมีพันตำรวจเอกจิรพัฒน์โภชนะพันธ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลจักรวรรดิ พร้อมตำรวจชุมชนสัมพันธ์ ได้ประสานงานกับคุณสมจิตสุนทรเพชรพันธ์ ประธานชุมชน และพี่น้องชาวพิรมทุกคน จัดโครงการฝากบ้านไว้กับเพื่อนบ้าน ในชุมชนพิรม แขวงจักรวรรดิเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นไป ได้รู้จัก และ ผลัดกันสอดส่องดูแล พฤติการบุคคลหรือกลุ่มบุคคลต่างๆที่ต้องสงสัย แล้วแจ้งให้สมาชิกในชุมชนทราบ แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือดูคู่มือที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุมชนสัมพันธ์ ได้รวบรวมเบอร์โทรศัพท์ตามหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องไว้ทั้งหมด เพื่อหาแนวทางป้องกันแก้ไขได้ทันท่วงที ทั้งยังเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกด้วย การดำเนินงานในครั้งนี้ ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาล และสถานีตำรวจนครบาลจักรวรรดิ มีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อให้มีการฝากบ้านไว้กับเพื่อนบ้าน ประชาชนผลัดกันดูแลซึ่งกันและกัน ในฐานะเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ละแวกเดียวกัน สอง เพื่อนบ้านใกล้กันสอดส่องดูแลทรัพย์สินให้แก่กันเตือนภัยหรือแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีที่พบเหตุผิดปกติ เกิดขึ้นกับเพื่อนบ้าน สาม เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างตำรวจกับประชาชน สี่ เพื่อสร้างจิตสำนึกในเรื่องความรับผิดชอบต่อสังคม ความสามัคคีและการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย ห้า เพื่อให้ปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติด หมดไปแบบยั่งยืน ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการตำรวจนครบาล